เหรอ
<laughs> ฝนตกต้องเก็บผ้า
ถ้าอยู่กับคนไร้ค่าเก็บเสื้อผ้ามาอยู่กับพี่
นี่ <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยเราเนี่ย
เชื่อไหมครับ
เออช่วงนี้ฝนตกก็ดูแลสุขภาพด้วยวันนี้นะสวัสดีครับผมครูเอ็กซ์ yz ครับ
ผมกูเอกโอเคครับ
วันนี้ผมพาครูเอกมานี่เลยครับร้านนี้ เคยมาทานไหมฮะ
ไม่เคยทานแต่เคยวิ่งผ่านเนี่ย
ร้านนี้ทีเด็ดมากร้านเจ๊เบียบ
ครับ ขายอะไร
ข้าวแกงนี่
ข้าวแกง
ข้าวแกงอยู่ที่อำเภอท่ายางอยู่
โอ้โห
ร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมากๆอยากแนะนำให้ครูเอกมากิน
เคยได้ยินชื่อมานานแล้วครับ
พริกแกงร้านนี้ทีเด็ดเลยกินแบบโอ้โห
กินแล้วซีดเลยไหม
สุดยอดเลยอะ อยากให้โดน
โดนต้องโดน
ดูสโลแกนมึงอ่านสโลแกนร้านนี้ดิอ่านสโลแกนก่อน
ฮะ อ๋อ
เออ
รสชาติเด็ดเผ็ดอร่อยอยากกินข้าวแกงอร่อยต้องร้านเจ๊เบียบ
เออ หิวยัง
อยู่แล้ว
ไปกันเลยดีกว่าป่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปเลยแล้วกันนะครับร้านนี้มันอย่างนี้ครูเอก
ครับ
วิธีการสั่งร้านนี้เขาจะไม่เหมือนร้านอื่น
ทำไมพี่
ร้านอื่นอาจจะต้องไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็สั่งข้าวแต่ร้านนี้มีวิธี
อ่า บางร้านผมเห็นเขียนป้ายติดว่ากรุณานั่งที่โต๊ะก่อนแล้วก็จะเดินไปรับออเดอร์เอง
อ่ะ แต่ร้านนี้มีวิธีการสั่งเดี๋ยวผมพาไป
ถ้านั่งอดใช่ไหม
นั่งโอ๊ตร้านนี้
เออ
ร้านนี้นะครับเวลามาถึงร้านนี้เราต้อง มาอยู่ที่จุดนี้ เพื่อจะมาสั่งตรงนี้
ต้องมีจุดยืนใช่ไหม
มึงห้ามไปนั่งตรงนู้นนะ
ครับครับ
ห้ามไปนั่งตรงนู้นอด นี่เรามาเจอเจ้าของร้านแล้วนะครับเนี่ยพี่พี่พึ่งสวัสดีครับพี่พึ่ง
จ้ะ จ้า จ้าพี่
วันนี้ผมพาน้องมากิน
จ้า
หลังจากที่ผมมากินนานแล้ว
จ้าลูกค้าประจำ
แล้ว ผมมากินบ่อย
จ้า
เอกไม่เคยมากินใช่ไหม
ไม่เคยครับ
จ้า
วันนี้ดูรายการอาหารส่งรายการอาหารเลยเห็นไหม นี่ วันนี้ผมขอเป็นอย่างนี้ดีกว่าพี่พึ่ง
ใส่ถ้วยเหรอคะ
ไข่ถ้วยไข่ถ้วย
ได้จ้ะ
นี่เอาไข่พะโล้
จ้าไข่พะโล้จ้ะ
ร้านนี้ แล้วแกงแกงแกงอะไรเด็ดๆเนี่ยแกงแกงไก่
ที่ลูกค้าชอบใช่ไหมจ๊ะปลาไก่ปลาเนื้อปลาหมูปลาดุกทะเลผัดชาจ้ะ
แกงเนื้อ อ่า เอางี้เลยดีกว่าพี่พึ่งเอา ไข่พะโล้แกงเนื้อ
จ้ะ
ผัดผัดชาปลาดุก
จ้ะ
จะเอาแค่หมูทอดพอ
ได้จ้ะ
อ่า
ข้าวสองจานนะจ๊ะ
ครับผมแล้วร้านนี้ก็ยังมีต้มต้มต้มผักกาด
สองข้าว อ่า ไปดูนี่เลย อ่า
นี่ มันป้ายเหมือนให้ตักไปไหนวิ่งไปซ้ายวิ่งไปขวาเลยมีต้มเอาต้มเอาต้มอะไรครูเอกอยากกินต้มอะไร
ใช่
ต้มผักกาด โอเคเดี๋ยวต้มผักกาด
ได้จ้ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายเราถ่ายบรรยากาศอาหารให้ลูกค้าดูว่า ร้านนี้อาหารเลือกเยอะมากและอร่อยทุกอย่าง
ครับ ถูกต้อง
ใครไม่มานี่ถือว่าไม่มาถึงท่ายางนะ
ใช่
ข้าวร้านนี้ทีเด็ดมาก
จ้ะจ้ะ
พี่พึ่งเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดหกโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งจ้ะ
โอ้อยู่ยาวข้าวเช้าได้ข้าวเที่ยงได้
จ้ะแต่ถ้าว่าใครมาทางไกลก็โทรมาก่อนได้นะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ถ้าอย่างเวลาเนี้ยเก้าโมงสิบโมงจะแป้วไปไปไปเยอะแล้ว
นะ เยอะแล้ว หรือยังไงติดตามทางติดตามทางเพจเพจเพจอะไรฮะเจ๊เบียบ
ทั้งเพจจ้ะ เพจร้านข้าวแกงเจ๊เบียบท่ายางเพชรบุรีแล้วก็สาขาลูกชาย
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมขึ้นไว้หน้าจอด้วย อ่าสาขาลูกชาย
จ้า จ้า
อ่ะเดี๋ยวเราไปรอที่โต๊ะดีกว่า
รอที่โต๊ะเลยจ้ะ
บอกแล้วนะมาที่นี่ต้องมาตรงนี้ก่อนอย่าไปตรงนู้นถ้าไปตรงนู้นอด โอ <laughs> เคเราไปรอที่โต๊ะดีกว่าครับ ที่เราเข้ามานั่งคอยอยู่ในร้านแล้วครับเอก
ครับผม
บรรยากาศร้านดีมากถือว่าดีดีมากนะครับแล้วก็เป็นกันเอง
ครับ
นะครับแล้วร้านนี้เขาจะมีพริกแกงขายนะ
อ๋อ
ที่รสชาติอร่อยอร่อยพริกแกงร้านนี้คือ คือ
น้ำพริกแกงทำเองแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
มีการขายเพื่อที่จะให้เราไปปรุงอาหารที่บ้าน
ถูกต้องใครอยากไปทำอร่อยอร่อยที่บ้านเองก็ไม่ต้องมาใครมาใครคนที่อยู่ไกลไง
อ๋อครับ
คนที่อยู่ไกลก็อาจจะต้องสั่งน้ำพริกไป ได้นะฮะ
ไม่ต้องไปนั่งโขลกเองใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวเนี่ยชิมรสชาตินี่เลยแกงแกงป่าเนื้อผัดผัดฉ่าปลาดุกเนี่ยสุดยอดร้านนี้ขณะนี้อาหารมาแล้วครับโอ้โห ชื่อใส่ในถ้วย
ครับ
อาหารถ้าใส่เป็นจานเนี้ยราดข้าวสองอย่างสี่สิบ
สี่สิบบาท
ไม่แพง
ไม่แพงครับ
นะฮะแต่ว่าเป็นถ้วยก็มีราคาตั้งแต่สามสิบบาทขึ้นไปสี่สิบบาทแล้วก็ห้าสิบบาท
ครับผม
แล้วอยู่ปริมาณเออเขาเรียกว่า
ปริมาณจำนวนคนที่มา
ใช่ประมาณนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับนี่น้ำพริกนะฮะของเขานี่สุดยอด
ดูจากสีน้ำพริกแกงเนี่ยโอ้น่าทานมากนะครับ
สีพริกแกงนี่สุดยอด นะฮะนี่ และที่สำคัญเนี่ยร้านนี้คือไข่พะโล้ฮะ
ไหมครับ
ไข่พะโล้เขาต้มแบบดำเลยฮะต้มแบบ
ต้องดำใช่ไหม
เออต้องต้มแบบอย่างนี้
เพราะว่าเข้าถึงรสชาติ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอ่า ใส่ไปเลยอ่ะเลย รสชาติของพริกแกงเขาบอกแล้ว น้ำตาเขาไหลอะคำแรกอะ กินแล้วความเผ็ดจะมาเรื่อยๆใช่ไหมกินจานจริงๆนะ
ดีจ้าครับดีจ้า
อืม คือต้องแป้งกับไข่พะโล้
รสชาติถูกปาก
อืม
แล้วก็ เนื้อนี่เปื่อยมากไม่เหนียวนะครับ
ใช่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 อันนี้สำคัญเนื้อไม่เหนียวถ้าเจอเนื้อเหนียวไปคนคนก็เคี้ยวไม่อร่อยนะ
ครับ สุดยอด
นี่ลองผัดฉ่าปลาดุกใช่ไหมคุณเอก
ครับ
รสชาติผัดฉ่าเป็นไง
ถึงเครื่อง ถึงพริกถึงขิง
ว่า
นะครับแล้วก็ ไม่มีกลิ่นคาว
นี่
สุดยอด
ยอด โอเคนะฮะอันนี้กับข้าวหมดแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าแสบร้อนมาก เขาก็เลยมี ของหวาน นะเป็นขนมถ้วย นะมาให้แก้เผ็ดนะ
มีขนมหวานด้วยนะครับผม
อ่า
นอกจากกินของคาวแล้วก็มีของหวาน
อ่า เนี่ยรสชาติอร่อยมากไม่หวานมาก แล้วหอมใบเตย
อืม
นะฮะของหวานนี่นี่ใครมาถึงก็มาลอง
หรือว่ามาที่ร้านนี้มีแต่ของอร่อยนะครับ
อ่า คือเพชรบุรีอ่ะผมเชื่อได้เลยว่า ร้านอร่อยอร่อยเยอะมากนะ
แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องไปเข้าแบบโอ้ร้านคนเยอะๆร้านที่แบบ มีชื่อเสียง
อืม
ไม่ใช่ว่าเราแอนตี้อะไรนะครับแต่ว่า อยากให้แบบมากินแบบข้าวแกงข้างทางนี่ก็โอ้โห ระดับห้าดาว
ใครแวะผ่านท่ายางเข้ามาร้านนี้บอกไว้เลยร้าน ข้าวแกงเจ๊เบียบ อร่อยผู้จัดการร้าน
ครับผม
นี่นะครับ พี่พึ่ง
จ้า
หรือพึ่งของเรานะครับ
จ้า
อีกหนึ่งครั้งร้านนี้
จ้าร้านนี้เปิดหกโมงปิดบ่ายสองโมงครึ่งนะจ๊ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
นะ ถ้าวันไหนจะปิดลงในเพจไว้ว่าปิดใช่ไหมเพราะว่า
ค่ะ แจ้งในเพจไว้จ้ะ
นะครับก็ยังไงมีเพจมีเบอร์ติดต่อไหมฮะเราจะได้
จ้า เพจ
อ่า
จ้ะศูนย์แปดสี่ศูนย์สี่สี่สี่เจ็ดหนึ่งเก้า
อ่าเดี๋ยวเราขึ้นไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
จ้า
นะครับถ้าเป็นกรุ๊ปทัวร์อยากจะมา มาเป็นรถทัวร์รถบัสอะไรเงี้ย
ได้ ได้จ้ะ
ติดต่อมาก่อนได้เลยนะ
ติดต่อมาก่อนล่วงหน้า
จะได้
รับลูกทัวร์ได้ด้วย
จ้ะ
จะได้ทานอาหารอร่อยๆ
จ้ะ
รสชาติเพชรบุรีแท้ๆต้องร้านนี้
ใช่
ถือว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยมากนะครับ
ขอบคุณมาก
อ่ะฝากฝากไว้หน่อยกับร้านนี้ฮะ
ก็ จ้าใครที่ชอบนะคะข้าวแกงรสชาติเด็ดเผ็ดอร่อยนะคะ เน้นว่าที่ร้านรสจัดนะจ๊ะใครก็ต้องพอที่คนกินเผ็ด
ถูกต้องครับกินเหงื่อแตกแล้วฮะ
นะ แล้วก็ที่ร้านเราอ่ะพริกแกงทำเองใช้พริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะ
ใช่ นี่พริกแกงเราก็ขาย
อ่า
มีมีพริกแกง
ด้วย
ขาย
พริกแกงป่าจำหน่ายด้วย
น่า
ครับ
อ่า
โลละสามร้อย
โลละสามร้อยแบ่งเป็นขีดครึ่งโลหนึ่งกิโลได้หมดจ้าจ้ะ
ได้หมด ได้หมดฮะ ลองมาสั่งแล้วไปทำที่บ้านดูว่ารสชาติจะเหมือนไหมเหมือนกันแน่นอน
จ้ะ อ่าไม่ผิดหวังจ้ะ
นะครับ นะครับก็ถือว่าร้านนี้เป็นอาหารอีกหนึ่งร้านของเมืองเพชรบุรีหรือเมืองท่ายางที่
จ้ะ
อร่อยอีกหนึ่งร้านนะครับฝากไว้ด้วยกับร้านนี้แล้วกันครับร้านเจ๊เบียบนะครับข้าวแกงเมืองท่ายางครับโอ้ขอบคุณพี่พึ่งมากนะครับวันนี้ให้เรามาชิมอาหารอร่อยๆที่นี่นะครับนะแล้วผมมาตลอดอยู่แล้ว
ครับผม
<laughs> ร้านนี้อร่อยจริงโอเควันนี้นะครับชอบใครคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับครูเอ็กซ์ yz ครูเอกokไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผม
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ